สวัสดีครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาวิธีการ กรอกข้อมูลผ่านฟอร์มกันนะครับ ซึ่งสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจะสร้างไฟล์ขึ้นมาอยู่ สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกก็คือเป็นไฟล์ที่ เป็นประเภทของฟอร์มนะครับ ที่ใช้ในการกรอกข้อมูลนะครับ ไฟล์ที่ สอง ก็คือเป็นไฟล์ประเภทประมวลผลนะครับ ก็คือทำการ insert ข้อมูลนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวให้เราให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับ อันตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า form regist กันแล้วกันนะครับ เซฟก่อนก็ได้ครับ form form register นะครับ php นะครับ ใน form register นะครับ มัน ส่วนใหญ่จะเป็นโค้ดที่เกี่ยวกับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ผม เคย ได้อธิบายจากวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น head ในส่วนของ head นะครับ ส่วนของ body นะครับ อันนี้เราเราใส่ title ไปด้วยก็ได้ครับ title นะครับ test insert test insert นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ฟอร์มนะครับ form ปิดด้วยฟอร์มนะครับ แล้วก็เราจะใส่อะไรครับ เราตรงนี้ผมขอ ใส่เป็น จัดรูปแบบด้วยตารางดีไหม T A นะครับ table นะครับ T R นะครับ และ T R นะครับ แล้วก็ T D นะครับ slash T D ทีนี้เนี่ยในการ insert เราจะ insert ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ก็ เราต้องเปิดฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเปิดขอเปิดฐานข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ php myadmin เราลองมาดูกันนะครับ ว่าเราจะ insert อะไรลงไปในฐานข้อมูลตอนเริ่มต้นบ้างนะครับ เราสักครู่นะครับ มาที่ database training ของเรานะครับ แล้วก็ table user นะครับ เราจะ insert ข้อมูลลง table user เราก็จะ insert ข้อมูลที่เป็น user password นะครับ name L name birthday นะครับ แล้วก็วันที่ create date นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เวลาฟอร์มที่เราจะต้องมีจริงๆ ก็คือเราจะมี username ให้ใส่ username password ใส่ first name last name แล้วก็วันเกิด นี้ก็ได้นะครับ แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ฟอร์มเราจะมี ห้า อัน ส่วน create date นะครับ เราจะ ใส่วันที่ปัจจุบันไปให้นะครับ ไม่ให้ ไม่ให้เลือกนะครับ ไม่ให้ไม่ให้กรอกข้อมูลมาจากฟอร์มนะครับ ส่วน ไอ ดี ก็เหมือนกันนะครับ เราจะให้ gen อัตโนมัตินะครับ อ่ะทีนี้ ก็มาเริ่มที่ฟอร์มต่อนะครับ ฟอร์มของเราก็จะเป็นอะไรฮะ user name นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก input นะครับ type เป็นประเภท text นะครับ name เท่ากับ username นะครับ username ถัดมาก็คือ tr ด้วย tr นะครับ อันนี้ก็มี td นะครับ password สุดท้ายนะครับก็คือ td ตัวนี้ก็เป็น input เหมือนกันนะครับ แต่ว่า type เนี่ยนะครับจะเป็น password นะครับ type เป็น password name เท่ากับ ps wd นะครับ แค่นี้นะครับ ชื่อ name ตรงนี้นะครับ เราจะให้สอดคล้องกับชื่อ ของอขอโทษที ของเราใช้ password เต็มๆนะครับ ก็คือจริงๆเราจะตั้งเป็น p s w d อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ในหลักความเป็นจริงเนี่ย เวลาเราตั้งอย่างนี้นะครับ เวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ย เราอาจจะหลงลืมได้นะครับ ให้ตั้งตามชื่อ field หรือชื่อคอลัมน์ที่ที่อยู่ในฐานข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมขอ copy มานะครับ password จริงๆ จะต้องมีการ recheck password นะครับ อาจจะมี password หนึ่ง password สอง แต่ว่า เริ่มต้นนะครับ ผมขอใช้แค่ password แค่ตัวเดียวก่อนนะครับ ก็จะใช้ f name l name แล้วก็ birthday นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือต้องมี สาม อันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ท้ายต้องเป็น text หมดนะครับ ให้เป็นตัวกรอกนะครับ password ก็คือเวลาเราคีย์ข้อมูลเข้าไปจะเป็นเครื่องหมาย ดอกจันนะครับ อันนี้เป็น f name นะครับ ถัดมาเป็น l name นะครับ แล้วก็เป็น birthday นะครับ ตัวนี้ b r t h d a y birthday นะครับ ตรงนี้ก็คือ birthday อย่างนี้ก็ได้ ติดกันเนาะ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็คือ last name first name นะครับ อีกหนึ่งอันก็คือปุ่มที่ใช้ในการส่งนะครับ นั่นก็คือปุ่ม submit นะครับ ถ้าเราไม่มีปุ่มนี้นะครับ มันจะไม่สามารถส่งข้อมูลได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ input type type submit นะครับ name ก็เป็น submit ก็ได้นะครับ name เป็นอะไรก็ได้นะครับ value นะครับ value ก็คืออ่า register ก็แล้วกันนะ value คือข้อความที่แสดงในปุ่มนะครับ อ่ะทีนี้ฟอร์มเราต้องระบุว่า action เราจะส่งไปที่ไหนนะครับ อ่าผมจะไป save อ่า อ่าผมจะไปชื่อว่า save register dot php นะครับ end method นะครับ ต้องระบุด้วยนะครับ เป็นเป็น post นะครับ post นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไฟล์แรกเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า form register เนี่ยเราได้แล้วนะครับ เราลองทดสอบดูนะครับ form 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 register นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ ก็จะมี username password password เป็นเครื่องหมายอย่างนี้เห็นไหมฮะเวลาคีย์เข้าไปจะไม่แสดงอะไรนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ จริงๆ เดี๋ยววันเดือนปีเกิดเนี่ยเราสามารถให้เลือกเป็นปฏิทินได้นะครับ โดยการดึง jQuery เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมให้คีย์อย่างนี้ไปก่อนนะครับ register นะครับ ปุ่มนะครับ value คือ register นะครับ ก็คือ ตรงนี้นี่เองนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างอีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ที่ใช้ในการรับนะครับ action ก็คือระบุบอกว่าเนี่ยนะครับ ไอ input เหล่านี้นะครับ เราจะส่งไปที่ไฟล์ไหนนะครับณปัจจุบันนะครับ action มันชี้ไปที่ save register นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า save register ขึ้นมานะครับ ขอโทษครับ Ctrl Z copy นะครับ แล้วก็ new นะครับแล้วก็ save นะครับ ชื่อว่า save register dot php ตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้ใน save register นะครับเรากำหนด PHP ตรงนี้ดูก่อนนะครับ เป็น tag PHP นะครับ การที่เราจะ insert ข้อมูลลงฐานข้อมูลนะครับ เราจะต้องมีการ connect Database เหมือนกันนะครับ ก็คือเราอาจจะต้อง copy ตรงนี้มานะครับ แล้วก็มาแพ็ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสังเกตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น select นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงข้อมูลมาใช้ก็ต้องมีการ connect นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกข้อมูลก็มีการ connect นะครับ ในบางกรณีถ้าเกิดเรามีการเปลี่ยน password นะครับ เราอาจจะต้องไปแก้ไข password ตัวนี้นะครับ การ connect เหล่านี้ทุกๆ ไฟล์ที่มันมีการเรียกใช้คำสั่งพวกนี้อยู่นะครับ เขียนในลักษณะนี้ย่อมเกิดปัญหาในอนาคตนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือเราจะต้อง include เราจะต้องเขียนไฟล์ config ไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราได้สร้างไฟล์ config ไว้ใน inc ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการของเรานะครับ เราจะดึงไฟล์ตัวนี้ที่มีการ connect database เหล่านี้นะครับ มามาใช้งานในไฟล์ที่เราจะเรียกใช้ก็คือไฟล์ไหนที่มีการติดต่อฐานข้อมูลนะครับ เราจะเรียกใช้ไฟล์ config ตัวนี้นะครับคำสั่งที่ใช้ในการเรียกใช้นะครับคำสั่งนั้นก็คือคำสั่งที่ชื่อว่า include นะครับ include include นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง include inc ก็คือชื่อโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย config dot php นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้ คำสั่งที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับ มาใช้งานในไฟล์ self register ทั้งหมดเลยนะครับ ในกรณีเดียวกันนะครับ ใน select ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก connect แบบนี้นะครับ มา include file นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ไปไว้ใน ตัว ที่เป็น config dot php นะครับ เวลาเราแก้ไขตัว config นะครับ เราก็จะได้แก้ไขที่ ไฟล์ขอโทษที เวลาเราแก้ไขการ connect นะครับ เราก็จะได้แก้ไขที่ไฟล์ config ที่เดียวนะครับ ตัวอื่นก็จะถูกแก้ตามไปด้วย เพราะว่าตัวอื่นเป็นการเรียกใช้ไฟล์ config นะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องอไปเขียน connect ทุกๆไฟล์นะครับ เราจะใช้วิธีการ include เข้ามาแทนนะครับ include ก็คือนำไฟล์ที่อยู่ข้างนอกนะครับ มาใช้ร่วมกับไฟล์ที่อยู่ในโปรเจกต์ ของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ เรามีไฟล์ select นะครับ เรา include ไฟล์ php เข้ามาทำงานร่วมด้วยนั่นเองนะครับ อ่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาเราจะเขียนคำสั่ง insert ข้อมูลนะครับ แล้วก็สามารถใช้คำสั่ง โดยการประกาศตัวแปร เอส คิว แอล ขึ้นมานะครับ insert in into นะครับ แล้วตามด้วย table นะครับ table ของเราที่ชื่อว่า user ถูกไหมครับ User นะครับ เราจะ insert อะไรลงไปบ้างนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะ insert username password นะครับ เราอาจจะกำหนดเป็น field อย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ย ผม ผมขอใช้อย่างนี้นะครับจะผมจะ copy ไปนะครับ ผมจะ insert ดับคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้ไปนะครับ username password f name l name แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็เราก็มาใส่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ จุดนะครับเท่ากับนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ผมใช้จุดเท่ากับนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องมีเครื่องหมาย semicolon นะครับ ถือว่าเราเราขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยการใช้จุดเท่ากับ จุดอย่างนี้นะครับโทษทีนะครับ ถึงมาปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ value ช่องแรกเป็นอะไรฮะ username นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใส่ ตรงนี้จริงๆจะต้องเป็น username นำมาใส่นะครับ ผมจะ ขอใช้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เชื่อมประโยคนะครับ string post นะครับ user name นะครับ เราจะใช้ จริงๆข้อมูลขอโทษทีขออธิบายนิดนึงนะครับ จริงๆข้อมูลเนี่ยนะครับ ค่ามันจะต้องอยู่ในนี้ถูกไหมฮะแต่ว่าค่าเนี่ยมันเป็นตัวแปรที่เรารับมาจาก ฟอร์ม register นะครับ เพราะเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการใส่นะครับ เราจะใส่ด้วย คำสั่งที่เป็น dollar post นะครับ ก็คือเป็นการรับค่า username นะครับ username ก็คือ username ตรงนี้เองนะครับ เอามาใส่นะครับ ถัดมาคือเป็น password นะครับ ผมก็ต้องคอมมาด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ double quote ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย dot dot สองตัวก็ string post นะครับ เสร็จแล้ว password ของเราคืออะไรครับ ก็คือตัวนี้ครับ name password นะครับ แล้วก็ copy ชื่อมาใส่ได้เลยนะครับ ถัดมาตัวที่สามคืออะไรครับ f name นะครับตรงนี้ผมก็ใส่ single quote เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุด string ขีด post นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ก็คือเป็น f name ตรงนี้ ถัดมา เป็นอะไรฮะ เป็น string ขีด post นะครับ ตัวนี้เป็น เป็น last name นะครับ เราก็มาใส่ สุดท้าย อันนี้ถ้าเกิดยาวไปนะครับ เราก็ ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้นะครับ มาจุดอีกตรงนี้ก็ได้นะครับ โทษทีนะครับ เรา ตัวนี้หายไปหนึ่งตัวนะครับ เราอาจจะมาขึ้นตรงนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ enter ลงมาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา สุดท้ายคือ วันเดือนปีเกิดนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ เราจะใส่ จุด เช่นเดียวกันนะครับ post นะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราบอกว่าเราจะให้ ให้ใส่อะไรครับ ให้ใส่ create date เนี่ยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะใส่ในลักษณะที่เป็น เราจะเอา create date มาใส่นะครับ ขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ มาที่ตรงนี้ create date นะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ คอมมาแล้วตัวสุดท้าย แล้วก็คอมมาเหมือนกันครับ สักครู่นะครับ อ่าก็เป็น อ่า C U R R E N T current time นะครับ นะครับ current time นะครับ เราจะใส่ วันเวลาปัจจุบันลงไปนะครับ เป็นคำสั่งของ mysql นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง mysql ขีด query นะครับ mysql query ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการประมวลผล คำสั่ง เอส คิว แอล นั่นเองนะครับ string เอส คิว แอล นะครับทีนี้เนี่ย เราประกาศตัวแปรมารับมันก็ได้นะครับ แล้วก็มาเช็คว่า if string result sult นะครับ โอเค ถ้าเกิดมันไม่เกิด error อะไรนะครับ ให้แสดงคำว่าโอเค else echo error อ่าอย่างนี้นะครับ คำสั่งที่ใช้ในการ insert ข้อมูลนะครับเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คืออเป็นการ gen คำสั่ง เอส คิว แอล ขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการ query query ผิดนะครับ ต้องมี y อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือคำสั่งที่ใช้ในการ query ข้อมูลก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เมื่อเราสั่ง query ก็ข้อมูลอาจจะถูก insert ลงฐานข้อมูลทันทีนะครับ อ่ะตอนนี้เรามาลองทดสอบกันนะครับ เรามาลองทดสอบกัน มาที่ตรงนี้ครับ refresh ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ test นะครับ ใส่ password ลงไปนะครับ user เป็น test last name ก็เป็น test นะครับ วันเดือนปีเกิด ตอนนี้เนี่ยเราให้เราคีย์ลักษณะนี้ไปก่อนนะครับ สองศูนย์หนึ่ง เอาก็คือเอาปีขึ้นก่อนนะครับ เป็นลักษณะปีแล้วก็เดือนแล้วก็วันนะครับ สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ตัวนี้นะครับ เดือนแล้วก็วันนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ สองสี่ก็ได้นะครับแล้วก็กดคำว่า register ครับ อ่าตรงนี้แสดงว่า มีคำสั่ง error นะครับ อ่าถ้า error นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้คือการ error นะครับ วิธีการเช็คนะครับ เราก็ใส่คำว่า or die นะครับ or die นะครับ error อะไรนะครับ จุด sql ขีด error อ่า นะครับ แล้วก็ back กลับไปนะครับกรอกข้อมูลใหม่นะครับ test อ่าหนึ่งสองสามสี่นะครับ test test คอลัมน์เขา match value row หนึ่ง ขอบอกดูก่อนนะครับ match value row หนึ่ง เราจะต้อง echo อย่างนี้ออกมาดูแล้วครับ string เอส คิว แอล นะครับ ข้างบนกับข้างล่าง field อาจจะไม่เท่ากันนะครับ อ๋อ เรา ขาดตรงนี้ไปนะครับ เข้าใจละ อ่า คือตอนเรา copy มา มันไม่มีคอมมามาให้นะครับ มันไม่มีคอมมามาให้นะครับ เราก็เลยต้องใส่เข้าไปให้มันเองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ โพสก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่หกคือ current time นะครับอ่ะลองดูครับ ลองมาอีกรอบครับ อ่ะเราเป็น test เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ test test แล้วก็ register ครับ อ่าขึ้นคำว่าโอเคแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะถ้าถ้าเกิดว่าขึ้นโอเคก็แสดงว่า บันทึกข้อมูลลงฐานข้อมูลเรียบร้อย แต่ว่าที่มันแสดงข้อความ เอส คิว แอล ตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่า เราสั่งให้มันแสดง เอส คิว แอล นะครับ เราก็สามารถคอมเมนต์ปิดมันไว้ก่อนได้นะครับทีนี้เนี่ยเรามาตรวจสอบว่า คำสั่งในการ insert ข้อมูลของเราเนี่ย ลงฐานข้อมูลแล้วหรือยังนะครับ ก็ลองดูที่ ตัว php MyAdmin ของเรานะครับ แล้วก็ลอง browse ใหม่ดูอีกรอบนะครับ test มาแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ test test นะครับ แล้วก็ create date มีมาให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็เวลาปัจจุบันด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของการ insert ข้อมูลนะครับ เราก็จะมีคำสั่งที่เป็นคำสั่งของ เอส คิว แอล นะครับในการ insert นะครับคำสั่งที่ใช้ในการประมวลผลก็คือคำคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ ตรวจสอบนะครับว่าประมวลผล ผิดพลาดไหมนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดให้แสดงโอเคนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดให้แสดงคำว่า error นะครับ โอเคครับ